เอ้ย เรามาอยู่ต่างประเทศนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้นี่หออะไรอะหอไอเฟลมั้งไม่รู้เดาเอา ว่าแต่บ้านเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเราต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะ ตาม location ที่ได้มาจากแผนที่แล้วเนี่ยมันก็ เงินก็มีอยู่นิดเดียวเอง โอเค ไหนดูซิ ตามแผนที่ที่เขาให้มานั้นมันจะ โอเคไหนดูซิ ไหนดูหน่อยซิไอ้จุดฟ้าๆนี่มันบ้านเราใช่ไหมน่าจะใช่แหละ เออใช่แหละเพราะว่าอันอื่นมันเป็นสีแดงคือยังไม่ได้เช่ามั้ง โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอ้โหนี่ร้านรองเท้าเหรอเนี่ยโอ้โหสวยจังเลยโอ้ยอยากได้จัง สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับ ทำไมไม่สนใจกันเลยอะ <laughs> สนใจกันหน่อยดีโอเคช่างมันเรา โฟกัสที่บ้านก่อน โอ้โหเมืองใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ มันไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้มั้ง เราเดินเดินไปก่อน โอ้โหเมืองใหญ่ดีโอ้ตรงนี้มีคุณลุงเกี่ยวกาดแล้วก็มี โอ้มีฟาร์มแปลงเกษตรด้วย แล้วก็ถ้าตามแผนที่นั้นใช่ตรงนี้หรือเปล่า เพราะมันเป็นบ้านๆเรียงๆกันน่ะน่าจะใช่แหละมั้ง เดี๋ยวดูก่อน โอ้ตรงนี้มีสถานรับเลี้ยงเด็กด้วย ไดซี่เดย์แคร์น่าจะสถานรับเลี้ยงเด็กแหละมั้ง โอเคไหนดูซิ ตรงนี้แหละผมว่านะ ตรงนี้แหละไหนดูซิ น่าจะใช่แหละมั้งไหนลองเดินเข้าไปดูหน่อย แถวที่2จุดสีฟ้า นี่เหรอโอ้อันนี้แหละเพราะว่ามีจุดสีฟ้าอันเดียวนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าไปนะครับ บ้านผมใช่ไหมใช่แหละ โอเค คุณลุง สวัสดีจ้ะโอเคไม่ใช่บ้านผมใช่ไหมเนี่ยนั้น แต่ว่า location มันก็ถูกแล้วนี่ เอ๊ะ มันก็ใช่นี่มันก็นี่ก็บ้านผมไม่ใช่เหรอ ก็ตาม location มันก็ถูกแล้วนี่ แล้วคุณลุงเขามาอยู่ได้ไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณลุงครับ คุณลุง ว่าไงพ่อหนุ่ม ก็เนี่ยแหละบ้านพ่อหนุ่มแหละพอดีว่าคุณหุ่นยนต์สีน้ำเงินเขา จ้างฉันมาเป็น ผู้ปกครองให้นายอะนะ โอ้ผู้ปกครองเหรอ ผู้ปกครองก็ดีนะครับ ใช่แล้ว ฉันจะอยู่นี่ เปรียบเสมือนคุณลุงคุณป้าแหละ อ๋อโอเคครับ งั้นก็ฝากตัวด้วยนะครับ โอเคไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม ไหนมีอะไรให้ผมกินไหม เอาก็ไปเปิดดูในตู้เย็นเอาสิมาดูลุงทำไมอะลุงทำกระดาษ อ๋อโอเคครับ ไหนดูซิในตู้เย็นในตู้เย็นโอ้นี่ห้องเราแล้วเนี่ยโอ้รกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห กระดาษกระเดือเต็ม มีหลอดไฟมีโอ้โหมีไฟวิญญาณด้วย ไหนดูซิหิวจังเลยอ่ะมีอะไรกินบ้างเนี่ย ไหนดูซิ โอ้มีอาหารอยู่ โอ้ต้องเอาไปปิ้งละ เอาปิ้งสักอันสองอันนะ อันเดียวไม่น่าพอ พอเพิ่มหน่อย อะจืบ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอมั้ง เออ ปิดดิปิด โอเคปิดโอเค ที่ทีวีแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นทีวี อันนี้กล่อง แล้วโอ้โหขึ้นบนโต๊ะอาหารเลยโอ้โห ในนี้มั้งอ๋อนี่ไงตะหลิว แล้วก็มีขนมปังฝรั่งเศสด้วย เอาไว้ก่อนแล้วกันผมอยากกินเนื้อ ไหนซิ โอเคโอ้เอาปิ้งอย่างนี้เหรอโอเคโอเคโอเค ปิ้งไว้ อ่ะรอ ข้างนอกก็สวยดีนะเนี่ย เอ๊ะเสียงใครเมื่อกี้ ข้างนอกก็วิวดีเหมือนกันนะเนี่ย เออช่างมันเถอะ โอเคมันจะสุกยังเนี่ย เงินเราก็มีนิดเดียว สุกยังอ่ะโอ้สวัสดีจ้า เอาคุณน้าเข้ามาได้ไงครับเนี่ยโอ้ป้าได้กลิ่นหอมๆน่ะป้าเลยเดินเข้ามา ขอกินด้วยได้ไหมอ๋อได้สิครับตามสบายเลยนี่ในจานก็มีนะ อ๋อขอบคุณจ้าโอ้ป้าหิวพอดีเลย เอออ่ะเอาเถอะ ปิ้งก่อน ไหนดูสิ อะชืบ นึกว่าเชฟ ปิ้งเนื้อขายดีไหมเนี่ย นึกว่าเชฟกระทะเหล็ก ไหนสิ สุกยังอ่ะหิวแล้วเนี่ย อ่ะรอไปอุ้ยอุ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อุ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว พร้อมรับประทานกินเลยโอเคเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บดิเก็บเออ เราจะถือตะหลิวออกไปนอกบ้านไม่ได้นะโอเคเก็บก่อนแล้วก็ โอ้มีน้ำด้วย น้ำอะไรอ่ะ กินได้ไหมเนาะ เสียดายที่โต๊ะเรามันไม่มีคอมมันถ้ามีคอมมันก็ทำงานได้อยู่อ้าวคุณลุงมาอยู่ในห้องผมด้วยโอ เค ผมไปสำรวจข้างนอกสักหน่อยดีกว่านะไหนดูซิ ตรงนี้มีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยแฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อ เงินไม่ค่อยมีอยู่ โอ้ นี่ร้านอะไรอะ C อะไร ไฟไฟอะไรสักอย่างเนี่ย ไหนซิ อันนี้ร้านอะไร ร้านเพลงมั้ง ร้านเพลง แล้วก็มี ไหนซิ โอ้ มี Subway ด้วย เออ สหรัฐก็ต้องมี Subway อะเนาะ ไทยก็มี Subway นะ เออ นี่ Subway แต่ไม่มีใครอยู่เลย สงสัยเขายังไม่ generate มนุษย์มั้ง เออ เดี๋ยวเขาก็ generate มนุษย์เองแหละ แถวนี้ยังไม่ค่อย generate ไหนดูซิ โอ้ เมืองใหญ่นั่น แล้วก็มีแมคโดนัลด์ตรงนู้นด้วย เออ อันนี้อะไรเนี่ย P P O R N เดี๋ยว เดี๋ยว P O R N พรเหรอ เดี๋ยวนะ มองซ้าย มองขวา ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม สวัสดีครับ เดี๋ยวมีใครอยู่ไหมครับ ผมอยากจะมาสมัครทำงานที่นี่ครับ อ๋อ น่าจะเป็นโรงแรมสำหรับถ่ายทำหนังที่ว่าแหละมั้ง เออ เดี๋ยวขอดูอีกที PORN จริงเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห ถ่ายทำหนังยังว่าแน่เลยเนี่ย ไหนสิ ผมมาสมัครครับ ขึ้นชั้น2เหรอ ไหนสิ เออ เอาทำไมติดอ่ะ โอเค ได้สักที ไหน น่าจะเป็นห้องถ่ายทำหนังยังว่าแหละมั้ง แต่เดี๋ยวนะ กระจกมันใสขนาดนี้แบบ อื้อหือ ถ้าสมมุติว่าถ่ายหนังอยู่นี้ก็คือแบบ อื้อหือ เห็นกันอย่างโจ่งแจ้งกันเลยทีเดียว แต่ก็ดีไปทำในที่สาธารณะแล้วกัน ก็ยังดีที่ไม่ได้ทำที่ในที่แบบ ที่ที่มันสาธารณะกว่านี้อะ นี่ยังไพรเวทอยู่ในห้องในอะไร โอเค คนไม่อยู่อ่ะ เสียดายจัง ลงไปข้างล่างดีกว่า เออ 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 อืม บริษัททำหนังยังว่าเหรอ ไว้มีคนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาสมัครแล้วกันนะ ผมอยากสมัครอยู่พอดี PORN บริษัทถ่ายหนังยังว่า PORN Porn ถ่ายหนัง Porn <laughs> อันนี้น่าจะเป็น Target มั้ง เนี่ยมันเป็นรูปป้าย เออ เอ้ย มีอะไรให้ทำอีกนะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง กลับบ้านดีกว่าแฮะ เอ้ย เดี๋ยวสิ กลับบ้านดีกว่า กลับทางไหนแล้วเนี่ย เอ้า ลืมบ้านแล้ว บ้านทางไหนแล้วเนี่ย